คนไม่เคยบริหารประเทศ เขาก็แนะนำตามความซื่อ หรือไม่แนะนำตามที่เขารู้อะ ตรงนี้ท่านก็อย่าไปเสียกำลังใจ ท่านก็แยกแยะเอา คนบริหารมาแล้วนี่มันเจออะไรนี่มันรู้ คนไม่บริหารไม่เห็นเขาก็แนะนำไป อย่าไปถือสาแล้วก็เอาเท่านั้น บางแนวคิดก็อาจจะมาจากการระบายความแค้นบ้างก็ อันนี้ก็ปัดปัดออก หรืออาจจะเป็นการระบายออกจากความล้มเหลวในชีวิต ความล้มเหลวในการงานก็ อันนั้นก็ไปแยกแยะเอา เพราะฉะนั้นท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งสุดท้ายที่เพื่อนสมาชิกพูด ก็ไม่ผิดหรอกที่จะกังวลว่าตัวรัฐมนตรีเอง ครม.เองเนี่ย จะมีความรู้ความสามารถไหวไหม ผลักดันนโยบายได้ไหม อันนี้แหละครับคือสิ่งที่เราจะต้องดูกันต่อไป ถ้าไม่ไหว เราก็ตรวจสอบลงแส้ ยื่นกระทู้อภิปรายไม่ไว้วางใจไล่ ถ้าไม่ดีจริง บางเรื่องที่พูดกันมากวันนี้ก็เป็นความห่วงนะ ผมมองในแง่ดีเป็นห่วง บางเรื่องก็เป็นวาทกรรม เราก็แยกแยะเอา สภาจะก็ต้องมีอย่างนี้มาทุกยุคอ่ะ เช่น บอกว่าไงอ่ะ รัฐบาลนายใหญ่นายหน้านายทุน จริงๆ อันนี้ก็ขอกันกินก็ปล่อยไปเถอะ มันก็ต้องมีวาทกรรมแบบนี้บ้าง มันไม่ใช่เราก็ไม่ต้องไปคิด ก็ให้กำลังใจ แล้วที่พูดกันมากๆ ก็ยังไม่จบ ก็เหน็บแนมกันให้เสียกำลังใจบ้างก็ เราก็นิ่งๆ สุขุมหน่อยก็ไปได้ เช่น ที่มาไม่ดี ก็ไปทิ้งขั้วไปซบกับรัฐบาลเก่า ตบัดสัตย์ นี่ก็พูดกันมานานนะ ท่านก็เราก็คิดเถอะว่า ถ้าหากคิดกันดีๆ แล้วนี่การตั้งรัฐบาลตั้งแต่รัฐบาลแรกมาจนถึงรัฐบาลนี้ ซึ่งมันเกี่ยวพันรัฐบาลก่อนรัฐบาลนี้เนี่ย ผมว่าสังคมออกดูออก การตั้งรัฐบาลวันนั้นน่ะให้ใครมีโอกาสก่อน ผมนี่เป็นคนหนึ่งที่เสนอนายกอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่พรรคตัวเองนะ เพื่อนผมคนหนึ่งชลน่านก็เสนออีกคนหนึ่งจากพรรคหนึ่งให้เป็นนายก ผมก็เสนอรอบสองให้เป็นนายก แต่สภามันไปไม่ได้อะ ไปไม่ได้มันก็ตั้งไม่ได้ เราให้โอกาสแล้วโอกาสเล่าเมื่อไม่ได้ เราก็มาคิดแหละมันเป็นทางสองแพร่ง ก็เราจะล้มสภาไปเลยถ้าไม่ต้องตั้ง หรือจะต้องดันตั้ง ก็ประชาชนมันให้เขาให้มาอย่างนี้ ข้อจำกัดอย่างนี้ เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดตามข้อจำกัด ก็เลยไปได้รัฐบาลแบบที่ว่ามา ทุกคนก็อยากตั้งรัฐบาลพรรคเดียวหมดนะครับ ผมนี่อยากได้รัฐบาลผมพรรคเดียวเลยนะ ถ้าประชาชนให้มาผมจะไม่ตั้งคนอื่นเลยนะ แต่พอมันจำเป็นมันก็ต้องตั้ง แต่ทั้งหลายทั้งปวงนี่ ให้คิดเถอะครับว่ามันตั้งในสภานะ ไม่ได้ไปตั้งในค่ายทหารนะ ถ้าตั้งในสภามันออกมาแบบนี้ก็ต้องเคารพกัน ก็ยอมรับ แล้ววันนั้นถ้าเราคิดว่าถ้าเราไม่ตั้ง แล้วไม่มีรัฐบาล วันนี้มันจะมายังไงการเมือง ถึงวันนี้มันจะเป็นยังไงปัญหาประชาชนมันจะไม่ยับกว่านี้เหรอ และประการสุดท้ายที่พูดกัน ผมก็มองในแง่ดีด้วยความเป็นห่วง ว่าท่านเหล่านั้นเป็นห่วง ว่ารัฐบาลชุดนี้จะมีอำนาจตัดสินใจจริงไหม มีคนบงการไหม มีคนอยู่เบื้องหลังไหม แล้วก็ยกวาทะมาครอบครองครอบงำก็ว่ากันไป แต่ผมมองอย่างนี้นะ ผมอยากชวนพี่น้องประชาชนคนไทยและพี่น้องเพื่อนสมาชิกได้คิดเชิงบวกว่า การที่จะมีองค์กรใดหรือจะมีองค์กรบริหารใดเนี่ย ถ้าจะมีคณะที่ปรึกษาที่เยอะ หรือมีคณะที่ปรึกษาที่มีประสบการณ์ในการบริหารประเทศมาอย่างช่ำชอง มันไม่ดีเหรอ ถ้าผมประทานโทษนะ ถ้าผมมีบุญวาสนาได้เป็นนายกนะ ถ้าผมได้ที่ปรึกษาเป็นอดีตนายกสัก 4-5 คนนี่ ผมจะสาธุเลย